ผลของคดี 8 ปีลุงตู่จะจบอย่างไรก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่นานเกินรอ
แต่ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งพักงานลุงตู่แม้ว่าจะเป็นการพักงานแค่ชั่วคราว
ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว
แต่ในทางการเมือง
ถอดรหัสกันเยอะ
มันก็มีนัยยะอย่างสูงยิ่งทีเดียว
ค่ะ
เพราะว่าในทางการเมืองเขาดูกันที่หางเช้ง ในทางการเมืองเขาดูกันที่แนวโน้มในทางการเมืองเขาดูกันที่ทิศทางในทางการเมืองเขาไม่ได้ดูแค่วันนี้แต่เขามองทะลุถึงวันหน้า
ทิศทาง ค่ะ ค่ะ
เขาวางแผนข้ามช็อต
อืม
ดังนั้น การถูกสั่งพักงานชั่วคราวอย่างหักปากกาเซียนอย่างนอกเหนือความคาดหมาย มันเป็นสัญญาณทางการเมืองที่บ่งบอกว่า ลุงตู่ถึงผ่านจุดพีคในทางการเมืองไปแล้วใช่หรือไม่
ค่ะ
ถ้าเชื่อกันว่าผ่านจุดพีคทางการเมืองไปแล้วหลังจากนี้ ใครก็ไม่ทราบกำลังจะเปลี่ยนตัวเล่น
เกมการเมือง
แน่นอนที่สุดเกมมันก็ต้องเปลี่ยน ดังนั้น
ค่ะ
จะคุยใครดีต้องคุยกับนักการเมือง
ก็ต้องคุยกับนักการเมือง ใช่ค่ะ เราจะไปกันที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะ สสตรังพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อยู่วงการเมืองมานานนะคะ ลองไปดูว่าวิเคราะห์มองเรื่องนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสาธิต
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับในฐานะที่คุณสาธิตเป็นคนอยู่ในวงการเมือง
อืม
คำสั่งชั่วคราวของศาลที่ออกมาเมื่อวานนอกเหนือความคาดหมายไหมครับ ถามคำถามแรกก่อนนอกเหนือความคาดหมายไหมครับหักปากกาเซียนไหมครับ
ค่ะ
ในสภาเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคนรู้สึกว่านอกเหนือความคาดหมายนะครับ
นอกเหนือความคาดหมาย
ในสภานะ ในสภา
คือตอนนั้นเนี่ยเมื่อวานในสภากำลังประชุมกันอยู่แล้วก็มีคนเอาโทรศัพท์ที่ลงข่าวนี้มาให้
ค่ะ
ในสภาเองบางคนบอกเฮ้ย fake news หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ พอสักพักหนึ่งก็มีข่าวชัดเจนขึ้น แต่ว่าหลังจากเกิดข่าวนี้แล้วผมตรวจสอบไปหลายที่เนี่ย ปรากฏว่าแหล่งข่าววงในรัฐบาลเนี่ย พูดเหมือนกับว่า ทางฝ่ายของ บิ๊กตู่เนี่ยลุงตู่เนี่ย
ครับ
เหมือนกับจะรู้อยู่ก่อนแล้ว
แกรู้ตัวก่อน
ว่าเหตุการณ์จะ
รู้ก่อน
แกรู้ล่วงหน้าแล้ว
ออกแบบ ใช่
แกรู้ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวันจันทร์วันอังคารแล้ว
ใช่ ใช่ฮะเพราะว่ามีคนวิเคราะห์เมื่อวานเนี่ย ดูลุงตู่ ทำงานครึ่งวันพอบ่ายเนี่ยก็กลับเข้าบ้านไป เหมือนกับจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าบรรดาสสทั่วไปนักการเมืองทั่วไปอาจจะไม่รู้ แต่ผมคิดว่าในแวดวงการเมืองระดับสูงเนี่ยน่าจะพอระแคะระคายมาก่อน
โอเค
อย่างเช่นในระดับของบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย
ครับ
นะฮะ แต่ว่าในแง่ของชาวบ้านล้านช่องเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยหักปากกาเซียนแล้วก็
ครับ
อืม
วิพากษ์กันไปต่างๆนานาว่า
ครับ
ไอ้นี่มันเกมของสามปอเล่นกันเองหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ โอเคโอเคแต่คราวนี้ การเมืองเนี่ยเขาดูกันที่ห่างเช้งการเมืองเขาดูกันที่แนวโน้มนะฮะแล้วเขามองไปข้างหน้าเขามองกันยาวๆไม่ได้มองแค่วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงตู่ขนาดนี้ถูกสั่งพักงานแบบนอกเหนือความคาดหมายอย่างเนี้ย มันเป็นสัญญาณ ที่กำลังบอกว่าเกมการเมืองมันกำลังจะเข้าสู่จุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแต่เปลี่ยนอย่างไรเราไม่รู้นะ
อืม
มันจะถึงขนาดนั้นไหมครับ
เป็นการเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนเกมไหมคะอืม
ผมคิดว่า มันต้องอ่านสองชั้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ชั้นที่หนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าในส่วนของคนที่กำหนดเกณฑ์ทางฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ย ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มติของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดพักการทำหน้าที่เนี่ยมันเป็นการลดกระแสนะครับ
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยมันลดกระแสรุมเร้าต่อรัฐบาล
ครับ
แล้วก็มีเวลาตั้งหลักอย่างน้อยเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยมีเวลาตั้งหลักแน่นอน
ครับ
กับสองเนี่ยมันลดกระแสต่อตัวศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ครับ
แต่ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะพีคอีกทีหนึ่งก็คือตอนวันที่มีคำวินิจฉัย
อืม
ซึ่งในเวลานี้วงการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ไปสองทาง
ครับ
ค่ะ
ทางหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่า ถ้าเกมถูกกำหนดโดยฝ่ายหนึ่ง
ครับ
เป็นความว่า วินิจฉัยว่าสามารถอยู่ต่อไปได้เนี่ยเกม
ครับ
ค่ะ
จะเปลี่ยนไปแบบนึง
ครับ
กับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือ
อืม
วินิจฉัยว่าอยู่ไม่ได้
ครับ
ก็คือต้องหลุดจากตำแหน่งไปเนี่ยเกมจะเปลี่ยนอีกแบบนึง
อืม
ครับ
ซึ่งแนวโน้มขณะนี้เนี่ยในไอ้ที่พูดกันในสภาเนาะ ก็มีความรู้สึกว่า ดูรูปมวย5-4แล้วเนี่ย
ค่ะเป็นไงคะ
น้ำหนักจะค่อนไปทาง ไม่รอดอ่ะเขาวิเคราะห์กันอย่างนั้น
ไม่รอด
อ๋อ
นะครับนะ
อ๋อ
มติ 5-4
ซึ่งพอไม่รอดปั๊บเนี่ย
ฮะ
ภาพที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือ ก็ต้องมีการคุยกันในบรรดา แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะเดินยังไงกันต่อนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวินิจฉัยว่าสามารถจะอยู่ต่อไปได้เนี่ยผมคิดว่าสารพัดม็อบก็คงจะต้องรุมเร้ากันเข้ามาในเวลานั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเกมมันถูกบังคับว่าจะต้องเอ็นเกมเดือนมีนาปี66แน่นอน
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปั๊บในเวลานี้เนี่ยที่ผมเขียนใน Facebook ผมก็คือ ทุกพรรคการเมืองก็เหยียบคันเร่งกันหมดอะ
ครับ
เรื่องหาตัวผู้สมัครหาตัวสมาชิกตอนนี้ก็วุ่นกันไปหมดทั้งสภา
ครับ
แล้วก็มีการเดินเกมทำหน้าที่ ทำพื้นที่กันไปค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ
โอเค ครับ
แล้วก็
ครับ
โอกาสที่จะเห็นลางๆในการจับขั้วเนี่ยก็เหมือนกับว่า ในเชิงลึกๆเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวที่จะแตะมือกันในบรรดาพรรคการเมืองหรือคุยกันในบรรดา
ครับ
พรรคการเมืองทั้งหลายกันอยู่บ้าง
ครับ
อืม
แต่ตัวจะชี้อีกตัวหนึ่งก็คือกติกาครับ
อ๋อกติกา
เพราะกติกาในเวลานี้ยังไม่จบเพราะมันจะหาร
อืม
อืม
100หรือหาร500เนี่ย มันเปลี่ยนสูงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหารร้อยปุ๊บเนี่ย ผมว่าพรรคเล็กก็ต้องดิ้นหาทางรอด
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหาร500ปั๊บเนี่ยเกมก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนึง
ครับ
อืม
หารร้อยก็จะเป็นโอกาสของพรรคขนาดกลางค่อนข้างใหญ่
ครับ
ไปถึงพรรคขนาดใหญ่ก็เป็นจุดตายของพรรคเล็กก็อาจจะเห็นพรรคเล็กเข้าไปรวมกับพรรคใหญ่มากขึ้นหรือพรรคขนาดกลางค่อนข้างเล็กหรือพรรคเกิดอาจมีการรวมตัวกันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
ส่วนพรรคใหญ่ต่อพรรคใหญ่เนี่ยอาจจะมีดีลลับคุยกันใต้โต๊ะโน่นนี่นั่นอันนี้เราไม่รู้นะฮะเ
ครับ
อื
อืม
ม
กมมันก็จะไปสู่สภาพนั้นครับ
อืม
โอเคครับ การเมืองอ่ะบางทีนะ ถ้าลุกเมื่อไหร่เสียม้าเอาได้ง่ายๆนะ ลุกเสียม้าเลย
เออ
ดังนั้น คนกำหนดเกมทางฝั่งรัฐบาล ให้เกมมันออกมารูปนี้เพื่อลดกระแสก็คิดกันไปได้แต่ในทางการเมืองลุกมันเสียม้านะเพราะในฝ่ายเดียวกันเองมันก็มีเกมระหว่างกันอยู่ถูกไหมฮะ
อืม อ่า
คือตอนนี้เขาก็
ถูกฮะมันเหมือนสองทฤษฎีคุณดนัย
ใช่
คือทฤษฎีหนึ่งบอกว่าสามปอเขารู้กันอยู่ ว่าเกมนี้เล่นแบบนี้กับอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าเป็นปัญหากันเองข้างใน
อืม อืม
ซึ่งก็
อืม
อืม
เป็นปัญหากันเองข้างในซึ่งอาจจะ เห็นตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องโหวตไม่ไว้วางใจ
ครับ
ที่พลเอกอนุพงศ์ก็โดนไป6-7 เสียงที่ไม่เอาด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
ซึ่งฝ่ายนี้นี่ก็จะมองว่าพอปุ๊บเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยลุงป้อมขึ้นมารักษาการ
ครับ ครับ
ในช่วงที่มีโผโยกย้ายตำแหน่งใหญ่เช่นเรื่องผบ.ตร.เรื่องกระทรวงมหาดไทยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ไหมมีการคิดกันถึงเรื่องของการปรับครม.
ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีกระแสอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผมยังไม่ได้คิดไปถึงเรื่องยุบสภาที่เป็นข่าวนะเพราะว่า
ครับครับ
เรื่องยุบสภาเนี่ยผมยังมองไม่เห็น สัญญาณที่ชัดเจนว่าจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปตามแนวทางนี้เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการปรับ อะไรบางอย่างกันในรัฐบาลหรือเปล่า
ครับ
อืม
ครับเหนือสิ่งอื่นใดใกล้ๆเลยนะถ้าจะมอง กันแบบใกล้ๆก็ต้องมองว่าลุงป้อมจะใช้จังหวะนี้บริหารอำนาจนายกรักษาการอย่างไรอันนี้น่าสนใจ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าอันดับแรกสุดเลยที่ถกเถียงกันอยู่เมื่อวานนี้หลังจากมีคำสั่งหยุดวินิจฉัยก็คือ อำนาจรักษาการของรองนายกเนี่ย พอขึ้นมาเป็นนายกตอนนี้
ฮะ
มันเท่ากับนายกหรือเปล่า
ครับ
อืม
ซึ่งมีคนไปยกคำสั่งสำนักนายกที่ตั้ง รักษาการเนี่ยแล้วก็บอกว่า ต้องยกเว้นเรื่องบริหารงานบุคคลต้องนั่นโน่นนี่ซึ่งผมไปดูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดินแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่มันต้องดูมาตรา 41
นั่นเป็นในกรณีที่อาจจะใช่
อืม
ต้องดูมาตรา 41ใช่ไหมฮะ
ฮะเจ็บไข้ได้ป่วย ไปตามถูกต้องครับเพราะมาตรา 11 เนี่ยเขียนไว้ชัดเลยว่ามีอำนาจเท่ากับตำแหน่งที่ตัวเองรักษาการ
ถูกต้อง
อืมก็คือมีอำนาจ
ก็คือมีอำนาจก็เป็นนายกเลยอ่ะ
มีอำนาจเต็มอืม
ถูกต้องมีอำนาจเต็ม อนุมัติงบได้แต่งตั้งยกย้ายได้รื้อโผได้ปรับครม.ได้ยุบสภาก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
ดังนั้นดูคำสั่งสำนักนายกไม่ได้ต้องดูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินถูกไหมฮะ
อำนาจเต็มเลยครับรอบ
อืม
ถูกต้องครับ
ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจในช่วงใกล้ๆเนี่ยในระยะใกล้ๆต้องดูว่า พลเอกประวิตรจะบริหารอำนาจนายกรักษาการอย่างไรอันนี้ก็เร้าใจพูดถึงช็อตใกล้ๆนะฮะถูกไหมฮะ
ส่วนใกล้ๆสุดนี้ต้องดูโผแต่งตั้งโยกย้ายนายพลก่อนของตำรวจนะฮะ
เออ อืม
ตำรวจและทหารด้วย
ซึ่งอันนี้ก็จะผ่านไปถึง ถูกต้องครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ชี้ให้เห็นเรื่องของการบริหารอำนาจนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายในกระทรวงมหาดไทยซึ่งต้องยอมรับว่าพลเอกอนุพงศ์ท่านก็อยู่มา8 ปีแล้ว
ครับ
มีข่าวล่ำลือในทางการเมืองว่าโผผู้ว่ารอบที่แล้วที่เพิ่งออกมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็กำลังตรวจสอบข่าวกันอยู่ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าคล้ายๆกับว่ามหาดไทยทำมาแบบหนึ่งแล้วก็ทางสำนักนายกอาจจะมีการแก้ไข
อ๋อครับ
อะไรคล้ายๆอย่างนั้นครับ
อ๋อปรับเปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนตอนส่งมาอืม
ครับครับ และ เอ๊ะแต่ว่าโผ40 ในกระทรวง มหาดไทยเขาผ่านครม.ไปแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จะสามารถรื้อได้อีกครั้งไหมฮะสามารถรื้อได้อีกไหม
ครับ ฟังดูเหมือนกับว่ายังมีอีกล็อตหนึ่งที่เป็นเรื่องของรองผู้ว่าเรื่องของปลัดจังหวัดและนายอำเภอนะครับซึ่งอันนี้ก็จะ
อ๋อยัง
อ๋อ
เป็นการวางกำลังอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าอืม
ถูกต้องฮะอันนี้
อ๋อ
ยัง
ก็ต้องดูอีกรอบนึงครับ
อืม
เอ๊ะแต่โผที่ผ่านครม.ไปแล้วเนี่ยถ้าจะย้อนกลับไปทบทวนก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
ปกติไม่เคยเห็นทำกันนะฮะ
อืม
แต่ทำได้
แต่ถามว่าย้อนกลับไปได้หรือไม่เนี่ยเคยมีครับเป็นบางตำแหน่งครับ
เคยมี
เคยมี
อ๋อไม่ได้ยกล็อตใหญ่นะเป็นแค่บางตำแหน่งไม่ได้รื้อทั้งหมดถูกไหมคะอืม
เคยมี
ใช่ครับใช่ครับเช่นไปแล้วเรียกกลับหรือเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
ครับ
ฮะ
ครับ
ทำได้ครับ
เช่นกรมการปกครองเช่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นผมเขียนข่าวให้เลย
อืม
ดังนี้เป็นต้น
<laughs> ทำได้ครับทำได้
จะ
ถ้าจะทำถ้าจะทำอืม
ทำมาทำได้แต่อยู่ที่จะทำหรือไม่ทำ
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดช็อตต่อไปก็คือปรับครม.ไหม
คุณสาธิตมองยังไงคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะฮะ
อืม
คือขณะนี้มันจะเป็นเรื่องต้องเป็นเรื่องของภายในแต่ละพรรคก่อนนะฮะ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้เท่ากับว่าตอนนี้ลุงป้อมเนี่ยขึ้นมาเป็นทั้งนายกและขึ้นมาเป็นทั้งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าในพลังประชารัฐจะมี
อืม อืม
อะไรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบแต่ว่า
โอเค
ในแง่ของพรรคร่วมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณจากพรรคร่วมนะยกเว้นประชาธิปัตย์จะมีประเด็นเดียววันที่5กันยายนวันที่15กันยายนถ้าจำไม่ผิดคือกรณีของคุณนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ อ๋อคดีคุณนิพนธ์อืม
ที่ต้องมีการวินิจฉัยกันใช่ครับ
โอเค
ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
โอเค
เรื่องว่าจะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่
อืม
ครับครับ
ครับ
อ่ะสรุปเลยดีกว่าคุณสาธิตครับ ผลกระทบต่อการเมืองที่ภาพใหญ่ก่อนนะครับ ฟังคุณสาธิตวิเคราะห์นะครับส่วนใหญ่หมายถึงคนการเมืองส่วนใหญ่เขาก็มองกันว่า ปลายทางจริงๆคดี8ปีเนี่ยลุงตู่ไม่น่าจะรอดถูกไหมฮะไม่น่าจะรอด
โทนทางน้ำเสียงณขณะ
ฟังเสียงข้าง
ทนทาง
นี้
ในที่วิจารณ์ฮะเพราะว่าดูรูปบอยแล้วก็บอก
วิจารณ์กันว่าดูโทนทางไม่น่าจะรอดอ่ะโอเค
5 ปี ใช่ครับ
โอเค ประเด็นที่สองเมื่อมองว่าสุดท้ายปลายทางจริงๆลุงตู่ไม่น่าจะรอดปม8ปี ผลกระทบต่อภาพการเมืองใหญ่จะเป็นอย่างไรครับขมวดเลยฮะ
จะเห็นอะไร
การเมืองใหญ่
ผมว่ามันมี
บ้าง
ไม่ใช่แต่ละขั้วการเมืองใหญ่จะเป็นไงฮะ
สองส่วน
ค่ะ
ผมดูปฏิกิริยาเศรษฐกิจไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากนะครับ
ห้า
กับสองเนี่ยผมว่าในแง่ของการเมืองเนี่ยถ้าเกิดสมมติคำวินิจฉัยเป็นอย่างที่คาดก็คือไม่รอดเป็น8 ปี
ห้า
ผมก็คิดว่าประเด็นก็จะอยู่ที่พลังประชารัฐนี่จะไปต่ออย่างไร
อืม
ในส่วนของพลังประชารัฐยังจะเกาะกลุ่มเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะมีพูดง่ายก็คือเกิดภาวะระส่ำระสายลุงป้อมจะคุมอยู่หรือเปล่า
จะไปต่ออย่างไร ห้า อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีสภาพของการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกันไปไหน เพราะตอนนี้ดูเหมือนกับเพื่อไทยก็เคลื่อนไหวคึกคัก
อืม ครับ
แต่ผมคุยกับเพื่อไทยบางคนเนี่ยเขาเองก็ยอมรับว่าภายในพรรคเองเนี่ย ก็มีการแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายกันอยู่เหมือนกัน
ใช่
อืม
เพราะว่ากำลังจากฝั่งของดูไบที่เข้ามา ก็ดูเหมือนว่ามันคือพอไกลสัญญามันแผ่วมันธรรมดาเนี่ยเรื่องนี้
ครับ
นะ
ครับ
ก็ยังเป็นปัญหากันอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
พอพลังประชารัฐจะเทไปฝั่งไหนเนี่ย มันก็จะมีพรรคเกิดใหม่ซึ่งผมวิเคราะห์อาจจะมีการรวมตัวกันเนี่ย
ครับ
จะดึงคนส่วนนี้ได้ไหม ถ้าดึงก็ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นดุลกำลังที่เปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยผมก็ยังมองว่าจนเดี๋ยวนี้เพื่อไทยยังได้เปรียบอยู่ค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
นะครับก็เพียงแต่ว่าพรรคใหม่อะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดมีการรวมตัวกันดุลกำลังใหม่ ที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถจะแชร์ไปได้มากน้อยแค่ไหน
โอเค
ครับ
อืม
ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับตัวกติกาด้วย
โอเค ครับ
ยังมีความเปลี่ยนแปลงอีกเยอะแต่
โอ้
ถ้าเกิดลุงตู่รอดนะครับผมว่าเกมเปลี่ยนคราวนี้ไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ
อ่ะยังไงฮะ
ซึ่งเดือนกว่านี้สนุกครับ
ยังไงคะจะเปลี่ยนยัง
ยังไงฮะ
คือ
ไงคะ
ถ้า
ผมมองว่า
พลิกขนาดไหน
สุดท้ายแกรอดเนี่ยมันจะ
สมมติ
ได้ไปต่อได้ไปต่อ
เปลี่ยนยังไงฮะ มันจะเปลี่ยนไงฮะ
ผมว่า ผมก็มองว่ามันจะออกประตูกลางหรือเปล่าที่วิเคราะห์ว่าอยู่ได้อีก2
ค่ะ
ปีก็คือเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญ
อ๋อถึง 68
อ๋อ
นี้
ตามรัฐธรรมนูญก็แค่ 68
พอไปอีก2ถูกต้องฮะพอ2 ปีปั๊บอยู่ต่อไหมเดินต่อไหมถ้าเดินต่อไปไหนอยู่พลังประชารัฐหรือจะไปของคุณพีรพันธ์อย่างนี้
อืม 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 อืม
อ่า
อ๋อหรือจะไปรวมไทยสร้างชาติ
เป็นต้น ซึ่งเกมเปลี่ยนแน่
อืม
ครับใช่ครับ
อืมแต่ถ้าไม่ได้ไปต่อจริงๆหมายถึงลุงตู่ผมว่า พรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตุ๋ยสงสัยจะแห้งตายอยู่ตรงนั้นเลยนะเนี่ย
ผมคุยกับคนในรวมไทยสร้างชาติหลายคนมั่นใจนะครับเพราะจะเห็นว่าเขาวางยุทธศาสตร์เรื่องเขตตั้งแต่ต้นไม่ได้วางยุทธศาสตร์บัญชีรายชื่อนะฮะ
ฮะ ฮะ
การวางยุทธศาสตร์ระบบเขตเท่าที่ผมทราบเนี่ย
ฮะ ฮะ
มีการคุยกันไปหลายคนจากหลายพรรค
ฮะ ฮะ
ค่ะ
เขามั่นใจอย่างนั้น
หมายถึงว่ายังเดินต่อได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ถูกต้อง
อ๋อเขาจะเดินต่ออืม
ถูกต้อง
แล้วคุณสาธิตจะไปอยู่กับเขาไหมอะรวมไทยสร้างชาติอะ
<laughs>
ผมอยู่ตรังยังอยู่ที่เดิมครับ
อ่า
อ้าวขอบคุณมากครับคุณสาธิตขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะสสตรังประชาธิปัตย์บอกชัดยังอยู่ตรังประชาธิปัตย์
ครับสวัสดีครับ เอานักวิชาการมามองก็โอเค
แบบหนึ่ง
แต่ เราตั้งใจเลยเอาคนการเมืองมามองการเมืองสักนิดหนึ่งดีไหม
จะเห็นในทุกมิติไงเห็นไส้เห็นพุงเห็นทุกอย่าง
มิติแบบคนการเมือง
ก็แบบคนการเมืองไงมันก็จะมองในมิติหนึ่งไงจะเห็นทุกอย่าง